เป็นพญานาคที่สวยงามมากเลย นี่นะคะ เป็นการปั้นพญานาคเศียรนะคะ แล้วก็มีตัวเลื้อยนะคะ พันสวยงามมากค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปพระพุทธเจ้านะคะปางห้ามญาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูท้าวเวสสุวรรณโนซ้ายขวานะคะท้าวเวสสุวรรณโนพระองค์นี้นะคะ มี กายเป็นสีม่วงนะคะ ความ สวยงามมากนะคะ ได้ปั้นขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรือหงส์ซึ่งมีความเชื่อว่านะคะผู้ใดจะไปสวรรค์เนาะ ผู้ใดจะไปสวรรค์นะคะก็จะมีเรือหงส์นะคะ มา รองรับนะคะมานำพาให้ไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเรือหงส์นี้ซึ่งถือว่าเป็นเรือทิพย์นะคะที่สามารถพาไปสวรรค์ก็ได้ พาไปนรกก็ได้ พาไปในดินแดนต่างๆได้เลยนะคะเพราะถือว่าเป็นเรือหงส์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่มี เรียกว่าอะไรนะเขาสามารถไปได้ทุกที่นะคะ เพราะว่าเขาถือเป็นพาหนะที่เกิดตามบุญวาสนาของบุคคลบุคคลนั้นนะคะ บุคคลบุคคลนั้น เขาก็จะพาเราไปทุกที่ที่เราอยากไปอยากรู้อยากเห็นนะคะก็สามารถ พูดเป็นเสียงมนุษย์ได้นะคะ อยากรู้อะไรเราก็ถามเขาก็จะบอกเราทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือเรือหงส์นะคะ ด้านหน้าพระพุทธรูปก็มีนะคะ ด้านหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ยองค์ใหญ่สวยงามมากนะคะ อันนี้